สวัสดีครับพี่ร้อยโทกิตบุญสร้อยพี่ซีครับ
สวัสดีครับพี่จ่าสิบเอกอนุชาวีระจตุรพันธ์พี่นุครับ
สำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการในชีวิตประจำวันของน้องก็จะมีการฝึกการออกกำลังกายและการทดสอบร่างกายอยู่เป็นประจำซึ่งต้องการความแข็งแรงของร่างกายในทุกส่วนวันนี้พี่ๆก็จะมาแนะนำการปฏิบัติท่ากายบริหารเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อในทุกส่วนของร่างกายแต่ก่อนที่จะไปเริ่มในท่าทางการปฏิบัติขอให้พี่นุได้แนะนำน้องๆหน่อยครับว่าสิ่งที่เรียกว่าท่ากายบริหารเนี่ยคืออะไรครับ
ครับสำหรับกายบริหารนะครับกายบริหารก็คือการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านจากน้ำหนักของตัวเองนะครับโดยใช้การเคลื่อนไหวของทุกส่วนของร่างกายเช่นการดึงการดันการเกร็งการกระโดดเพื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายและกล้ามเนื้อครับ
ตอนนี้นะครับน้องๆทราบแล้วว่ากายบริหารคืออะไรต่อไปพี่จะเริ่มแนะนำสำหรับท่าแรกจะเป็นการบริหารในส่วนของกล้ามเนื้อหลังนะครับชื่อท่าชื่อว่าท่าว่ายบก ต่อไปจะให้ดูตัวอย่างจากพี่นุนะครับในท่าเริ่มต้นให้น้องนอนคว่ำลงกับพื้น ลักษณะขาและแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงศีรษะไม่สัมผัสพื้น ยกคางขึ้นจากพื้นเล็กน้อย การปฏิบัติจังหวะแรก ยกแขนซ้ายและขาขวาขึ้นเหนือพื้น จังหวะที่สองกลับสู่ท่าเริ่มต้น จังหวะที่สามยกแขนขวาขึ้นพร้อมกับยกขาซ้าย และจังหวะที่สี่กลับสู่ท่าเริ่มต้น ต่อไปจะให้ดูพี่นุปฏิบัติแบบต่อเนื่องเชิญพี่นุครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ระวัง หยุด
สำหรับท่าที่สองจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกชื่อว่าท่าดันพื้น เดี๋ยวให้น้องดูตัวอย่างจากพี่นุครับในท่าเริ่มต้นให้น้องทำท่าเหมือนเตรียมจะนอนคว่ำลงกับพื้น ครับใช้แขน และขารับน้ำหนักตัว รับแขนลักษณะเหยียดตึงขาเหยียดตึงลำตัวและขาลักษณะอยู่เป็นท่อนเดียวกันนะครับ ไม่โค้งนะครับไม่แอน การปฏิบัติ ลดตัวลงให้หน้าอกสัมผัสกับพื้นจากนั้น ดันขึ้นมาให้แขนเหยียดตึง เดี๋ยวให้พี่นุทำแบบต่อเนื่องให้น้องดูนะครับเชิญพี่นุครับ
หนึ่ง สอง สาม
สำหรับในท่าที่สามนะครับจะเป็นท่าสำหรับพัฒนากล้ามเนื้อแขนในส่วนของไตรเซปและไบเซป นะครับท่าดันพื้นแบบแขนชิดให้ดูตัวอย่างจากพี่นุนะครับในท่าเริ่มต้น ปฏิบัติเช่นเดียวกับ ท่าดันพื้นแตกต่างกันคือ ให้นำมือทั้งสองข้างเข้ามาชิดกัน การปฏิบัติ ลดตัวลงไปนะครับดันขึ้นมานับเป็นหนึ่งครั้ง ต่อไปจะให้ดู แบบต่อเนื่องนะครับเชิญพี่นุครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
สำหรับในท่าที่สี่จะเป็นการพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องชื่อว่าท่านอนหงายเตะสลับ ในท่าเริ่มต้น ให้น้องนอนหงายลงกับพื้น จากนั้น ใช้มือทั้งสองข้างรองบริเวณก้น ขาเหยียดตึงยกขึ้นเหนือพื้น จากนั้นงอเข่าเล็กน้อย ศีรษะยกขึ้นจากพื้นการปฏิบัติเตะขาสลับขึ้นลงนับเป็นหนึ่งครั้ง จะให้ดูแบบต่อเนื่องจากพี่นุนะครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ในท่าที่ห้าจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อในส่วนของต้นขาหน้าและต้นขาหลังครับชื่อท่าว่าท่างอเข่าทิ้งแขนในท่าเริ่มต้น ให้น้องยืนในลักษณะมือเท้าเอวขาสองข้าง แยกห่างออกจากกันเล็กน้อย การปฏิบัติจังหวะที่หนึ่งให้น้องย่อตัวลงพร้อมกับทิ้งแขนลงข้างลำตัว จนปลายนิ้วอยู่บริเวณข้อเท้า จังหวะที่สองกลับสู่ท่าเริ่มต้น จังหวะที่สามปฏิบัติเช่นเดียวกับจังหวะที่หนึ่ง และจังหวะที่สี่กลับสู่ท่าเริ่มต้น ต่อไปให้พี่นุทำแบบ ต่อเนื่องให้น้องดูครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ระวัง หยุด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ระวัง หยุด
ในท่าที่หกท่าสุดท้าย จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อขาในส่วนของกล้ามเนื้อน่องครับชื่อว่าท่ากระโดดตบ ท่าเริ่มต้น ให้น้องอยู่ในลักษณะ ท่ายืนตรงนะครับยืนตามสบาย การปฏิบัติจังหวะที่หนึ่ง ให้น้องกระโดด พร้อมกับ นำแขนสองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะมือสองข้างตบขึ้นบริเวณเหนือศีรษะ จังหวะที่สองกลับสู่ท่าเริ่มต้น จังหวะที่สามปฏิบัติเช่นเดียวกับจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สี่กลับสู่ท่าเริ่มต้น ต่อไปให้ดูพี่นุทำแบบต่อเนื่อง เชิญครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุด หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุด
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่าการบริหารที่พี่ๆได้แนะนำในวันนี้ ก็อยากให้น้อง ได้ลองนำไปทำดูที่บ้าน เพื่อพัฒนาสมรรถภาพร่างกายของน้องและเตรียมพร้อมสำหรับการเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ ในห้องนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงแรงอยู่ ขอให้น้องได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือ เว้นระยะห่างและไม่เข้าไปในพื้นที่ที่มีผู้คนแออัด สำหรับวันนี้ พี่ๆทั้งสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ